การเย็บแบบต่อไป นะคะก็คือการเย็บ รังดุมหรือ cutwork นะคะ ลักษณะการเย็บก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบที่นักเรียนเห็นริมๆเนี่ยนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อยึด ชายผ้าไม่ให้มันหลุดเป็นตัวยึดชายผ้าแบบนี้นะคะ ลักษณะการเย็บก็จะ เป็นแบบนี้ นะคะ วิธีการเย็บ นะคะ ครูบอกแล้วว่าเย็บชาย ดังนั้นก็ไม่ต้องมีการพับใดๆทั้งสิ้น เพราะเราจะทำการยึดชายผ้าให้มันแน่นนะคะ ทีนี้วิธีการเย็บก็คือเราจะเย็บ เริ่มเย็บฝั่งที่ตรงข้ามกับเราถนัด เดี๋ยวตอนนี้ครูถนัดขวา ครูถือเข็มด้านขวา ครูก็จะไปเย็บด้านซ้ายนะคะ ถ้านักเรียนถนัดซ้าย นักเรียนก็จะเริ่มเย็บจากด้านขวานะคะวิธีการก็คือปักเข็มจากด้าน ในด้านตรงข้ามตัวเราเนี่ยนะคะ มาด้านหน้า โอ้ยลืมว่าต้อง เสร็จแล้วมาด้านหน้า เสร็จแล้วเข็มนะคะ ย้อนกลับไปด้านหลัง ความห่าง1ประมาณหนึ่งประมาณนิดนึงนะคะ ปักจากด้านหลังมาด้านหน้าเหมือนเดิม นะคะ ปักเข็มเข้ามาหาตัวเอง ระวังด้วยอย่าให้เข็มมัน แบบนี้ โดย มันจะต้องไขว้กันอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ไขว้กันอยู่ลักษณะแบบนี้ ก็คือเอาใหม่นะ เดี๋ยวครูทำให้ดูใหม่ เนี่ยพอปักมาแบบวนแบบนี้แล้วอะนะคะ เข็มนักเรียนเนี่ยต้องอยู่ใต้ด้ายเส้นนี้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะการคล้องกันไว้แบบนี้ คล้องไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นการมัดไว้ก่อน อันดับต่อไปก็ปักด้านหน้า ปักด้านหน้านะคะ ปักด้านหน้า ความห่างก็ประมาณเนี้ย1ช่วงเข็มสวยงาม ปักไปด้านหน้า ด้ายนักเรียนอยู่ด้านหลังเข็มแบบนี้ ต้องอยู่ด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วดึงขึ้นมา ดึงปึ๊บ พยายามดึงให้ตรง พยายามดึงให้ตรงแบบนี้แล้วมันจะสวย นะคะ เหมือนเดิม ปักด้านหน้าเหมือนเดิม แบบนี้ ความห่าง ด้ายอยู่ด้านหลังเข็ม ด้านหลังเข็มเหมือนเดิมนะคะ ดึงตรง ดึงให้มันตรง แบบนี้ แล้วมันจะสวย อย่าดึงตึงมาก เพราะถ้าดึงตึงมากมันก็จะหดแบบนี้ ถ้าหลวมเกินก็ไม่สวย ดึงให้มันพอดีนะคะ ปักด้านหน้าเหมือนเดิม ได้อยู่ด้านหลังเหมือนเดิม ด้านหลัง นี้นะคะ แล้วก็ ดึงเหมือนเดิม ดึงให้ตรงๆ นี้ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่ง สุดชายผ้าของเรา นะคะ เข็น ได้อยู่ด้านหลัง โดยปกติแล้วมันจะอยู่ด้านหลังให้เราเอง แต่ถ้ามันไม่อยู่นักเรียนก็ต้องจับมันไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ดึงให้ตรง ถ้าดึงตรงแล้วมันจะสวย เอง แบบนี้ นี้ วิธีการนักเรียนใช้มือนักเรียนนี่แหละลองเข็มไว้ด้านหลัง จับมันไว้อย่างนี้ จับมันมาไว้ข้างหลัง แล้วใช้2นิ้วนี้ล็อกมันไว้เลย แล้วดึง ให้เร็วแบบนี้ นะคะ ทำอย่างนี้ ความห่างให้ห่างใกล้เคียงกัน แล้วมันจะสวยงาม ถ้าทำห่างบ้างเล็กบ้างมันจะไม่สวยคล้องไว้ข้างหลังล็อก ใช้มือล็อกดึงให้ตรง นี้ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดชายผ้านะคะ นี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตรงกลางก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ จะต้องมีเส้นด้าย ถ้าใครไม่มีเส้นด้ายตรงนี้ ก็แสดงว่าทำผิด เสร็จแล้วค่ะ